ครับคุณแม่เดินทางมาจากจังหวัดอำนาจเจริญครับ
เดี๋ยว
ต้องสวัสดีคุณแม่นะครับเป็น FC จอนนี่ลูกสาวเพิ่นพามาว่าทุกแรงสีเบิงตั้งแต่จอนนี่ว่าซั่น
โอ้ย ลูกสาวลูกเขย
ลูกขาวลูกเขยพามา
บ่ ไปบ่ได้คันบ่มาแม่เครียดให้เด้น่ะ
นี่แหละความสุขของแม่เนาะครับแม่เดินทางมาพักผ่อนรีสอร์ทจอนนี่มือปราบอำเภอสิรินธรเพิ่นเป็น
แม่บ่เว้านะ
FC จอนนี่มือปราบพันธุ์แท้
โอ้ ยพวกสิเบิ่ง พวกสิเบิ่งแม่คักแล้วนะยอดเลย
แม่เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะติดตามจอนนี่อยู่เป็นบ่แม่ไป
แม่สิมานอนนำกินนำพร้อม
มื้อ นี้แม่เพิ่นสิมาพักมานอนนำนะครับแล้วมากินข้าวแลงอยู่นี่ว่าซั่นผมพาย่างมาเบิ่งห่มๆนี่แม่
โอ้ยแม่สิรอมึงเบิดนี่ล่ะ
ครับ
โอ้ย
อายุ 70กว่าแล้วครับแต่เพิ่นติดตามจอนนี่เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่ง YouTube จอนนี่มือปราบเบิ่ง Facebook จอนนี่มือปราบ
เจ็ด อายุ แม่ เกิด91
เกิด91อุ้ยอายุมันกว่ายืนครับแม่ครับให้ลูกให้หลาน FC ผมทั่วประเทศที่ดูคลิปคุณแม่ให้อยู่ดีมีแห้งอายุมันขวัญยืนคือคุณแม่นะครับเด้อแม่เดินทางมากับลูกสาวลูกเต้าเพิ่นพาแม่มาว่าอยากมาพ่อจอนนี่หลายและเป็นความเอื้อยผมจะให้ฟังเด้อเป็นความที่ได้พ่อผมเลยปกติผมอยู่บ่เป็นหม่องนะแม่
โอ้ย โอ้ ย บ้านนี้เพิ่นก็ตั๋วแม่มานำทางว่าเพิ่นปิดแล้วว่า จอนนี่เพิ่นปิดก็เดินไปเบิ่งอันผ่านไปบ้านเพิ่นซื่อๆว่ามันอัน บ่เห็นเพิ่นก็สร้างว่า
อ๋อที่โทรหาไอ้บ่อ๋ออันนั้นคือคาเฟ่ผมปิดไปแล้วผมกำลังสั่งใหม่แวะจอนนี่
นั่นแล้วบ้านนี่ แม่ก็ว่าปิดผ่านไปบ่เห็นโตเพิ่นก็เห็น แต่บ้านเพิ่นก็เอามากปานนั่นได้เดิน
โอ้ยบ่เห็นไม่เห็นตัวขอแค่เห็นบ้านก็เอาด้วยความเป็นแฟนคลับของจอนนี่นะครับ
บ้านคลิปก็เบิ่งก็ม่วนอยู่ผู้เดียว สนุก
เบิ่งยามแลงก่อนนอนเลยบ่แม่
โอ้ ยมาคือแต่ว่า
ฮะแม่เบิ่งเวลายามแลงบ่หรือเบิ่งยามเช้า
บ่ม่วนเบิ่งได้เบิดทุกเวลาโลด
เบิ่งได้ทุกเวลา มักคลิปใดที่สุดแม่
มัก
มักเรื่องหยัง
อันมักอีหยังก็คือคนอำนาจเจริญ
คนอำนาจเจริญ
ก็อัน ที่ว่ามันลักเงินนะ
โอ้
เอามาส่ง
โอ้หลายคลิปเนาะแม่เนาะ
บาทนี้ก็ หัวตะพาน
เอาประกอบหัวตะพาน
เมาเหล้า
เมาเราถึงไรนี้บ่
แม่เราว่าก็ใจแท้แท้ได้ตีเอาคนหน้ามา
นี่ครับคือความสุขของคุณแม่นะครับเพิ่นกะอย่างน้อยๆผมก็ได้สร้างความสุขรอยยิ้มผ่านทางโซเชียลนะครับที่กับ
เบ้าอยู่แน่น่ะ คือ โอ้ยมันดีแห้ง
ผู้เฒ่าผู้แก่ทุกมื้อนี้เพิ่นกับลูกเต้าซื้อมือถือให้นะครับเนาะ ว่าแม่ผมพามาเบิ่งบรรยากาศมายืนอยู่ใกล้เครื่องอันนี้พ่น
อัน ซื้อมือถือให้แม่ก็พอเบิ่งแนวอื่น
ครับ
เห็นตัวจริงแล้วมันแห้งข้างแจ้ง
บรรยากาศงามครับกล้องแพนให้ดูหนะครับ
เดี๋ยว แม่ว่าแต่บ่เห็นจอนนี่ที่บ่ตาย ปานนั่นเด้
ครับแม่
อันนี้ ซุ่มตายก่อนแม่ก็หลายแล้วล่ะ
ซุ่มตายก่อนแม่ก็ไล่ละแต่ขันเห็นจอนนี่สิบ่ตายแล้วอ่ะมื้อ้นี้
โอ ยต่ออายุ
คุณแม่มาเจอด้วยความบังเอิญจริงครับวันนี้ผมมาตรวจงานพูลวิลล่าพอดีพูลวิลล่าผมเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ
แล้ววาสนา
ที่นี่ต่อจากนี้ใครมาเที่ยวรีสอร์ทผมจะมีบรรยากาศบ้านพักพูลวิลล่าแบบครอบครัวสนใจจองที่พักรีสอร์ทโรงแรม พูลวิลล่ารีสอร์ทจอนนี่ทักในเพจพิมพ์คำว่ารีสอร์ทจอนนี่มือปราบได้เลยครับแล้วก็แชทถามแอดมินผมได้เลยนะครับบรรยากาศดีป่ะแม่
โอ้ยคือเด้คืออยู่ในอันนี้
ครับ
สนุก บ้านเกิดใหม่ ลูกสาว หลา
ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนนะครับขอให้ FC ผมที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับแม่ครับแม่อวยพรลูกหลานผ่านทางคลิปนี้นะครับให้อวยพรลูกหลานนะครับ
แม่ อยู่ก่อน จ้าแม่ จ้า อวยพรให้
ให้ลูกๆกับหลาน
โอ้ยตื่นเลยจังสิว่าอย่างนี้ตื่นเต้นแห้งโอ้ย
แล้วตื่นเต้น บอกว่าอยู่ดีไม่แห้งเขาเลยล่ะแม่ให้ลูกหลานอายุมั่นขวัญยืน
คิดเบิ่งเสือโลดแม่อาบน้ำแล้วแม่ก็เล่นอยู่หน้าบ้าน อันลูกเขยลูกสาวขี่รถนำ
อวยพรน้อยหนึ่งได้ไหมอวยพรลูกหลาน
ใส่สอยเพิ่นก็บ่ให้แม่ใส่
<laughs> อวยพรนี่ในคลิปนี่นะแม่อวยพรลูกหลาน
โอ้ย โอ้
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน อยู่ดีสบาย
สาธุ
มันขวัญยืนเด้อ
ครับ
ขวัญยืนอยู่อายุยืนนานคือแม่นี่ล่ะ
สาธุครับผมนะครับขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับคุณแม่เดินทางมาจากจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้จอนนี่มือปราบเสียดายผมบ่มีเสือติดรถมาสั่นผมจะเอาเสือแม่ใส่
จ้า เดี๋ยวแม่ก็เขาว่าใส่เสื้อใส่นี่ดี
บอกผมสิถือเอาสิผมรบกวนลูกสาวนะครับทักทางแชทผมอะไรช่องทางก็ได้บอกว่ารบกวนว่าคลิปนี้ที่คุณแม่มาพบผมที่รีสอร์ทเดี๋ยวผมจะแล้วส่งที่อยู่ให้ผมหน่อยผมจะส่งเสื้อยืดจอนนี่มือปราบหรือเสื้อลายจอนนี่มือปราบลายรุ่นใหม่ไปให้คุณแม่ไปใส่นอนเว้นนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แหงบ่นอน